อือหือ สวัสดีครับพี่ๆนะสายตกหมึกและสายตกปลาทุกท่านนะครับตอนนี้ก็อยู่กับผมในช่องตกหมึกหาเพื่อนโม้ครับ แม่ง เปิดกล้องปุ๊บ โดนหมึก ที่สำคัญนะครับอุ้ย แม่งหมึกพ่นใส่หน้าด้วย ฝนตกนะ เมื่อช่วงตะกี้เนี้ยครับที่ผม กำลังจะออกมาตกอ่ะโอ้โหดู เปื้อนเลยนะแล้วผมใส่เสื้อสีชมพู ลมค่อนข้างจะแรงครับ จะโดนตัวอีกกี่ตัวนี่ก็ ยังไม่ทราบเลย ยังไงก็ฝากพี่ๆนะติดตามรับชม คลิปของช่องตกหมึกหาเพื่อนโม้ด้วยนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปตกกันต่อเลยดีกว่า ลมแรงจริงๆทุกคน ค่อนข้างที่จะแรงเลย อืม เอ้ยหลุดหลุดขาดแล้วมั้ง เออ นี่ทุกคน ขาดเลย สะบัดนิดเดียวเอง มาอีกหนึ่งแต้ม เดี๋ยวพ่นเนี่ยเดี๋ยวพ่น ผมได้ไปสามตัวแล้ว ไอตัวตะกี้ ไม่ได้ถ่ายคลิปไว้ครับ ลมแรงๆแบบนี้ก็ ยังมีหมึกให้จับนะครับขนาดนี้ก่อนที่ผมจะมานี่ ฝนมันตกนะ ตกหนักเลยทุกคน ถือว่าโชคดีครับวันนี้ คันที่ผมใช้ก็จะเป็นคัน MICRO_JACK นะ เวท เอ็ม แอล ครับ หกฟุตหกครับสองท่อน เอ็ม แอล เอส ตัวนี้มีไซส์หน่อยทุกคน เออมันต้องแบบนี้ดิวะ นี่ตัวนี้มีไซส์หน่อย วันนี้รู้สึกว่า มันกินไม่ค่อยดีนะแต่ว่า มันก็เรื่อยๆทุกคนไม่ใช่ว่าตีไป กิน ไม้สองไม้กิน ไม่ ไม่เหมือนทุกครั้งครับ วันนี้ก็อาจจะต้องใช้เวลาหน่อย แต่ก็ได้มาสี่แต้มแล้วถือว่า ก็โอเคครับ มาแป๊บเดียวเองทุกคน เออ มันกินใกล้ๆฝั่งนั่นแหละ วันนี้ที่ได้ทั้งหมดนะครับ เป็นการได้แบบว่าใกล้ฝั่งหมดเลย ไม่ได้กินไกลเลย เนี่ยมากินตรงน้ำมันตื้นนะครับน้ำไม่ถึงเมตรเลยครับ น้ำหัวเข่าได้มั้ง อืมผมงงอยู่ เนี่ยครับมันไม่ได้กินไม้ต่อไม้นะ มันก็เงียบหายไปอีกแล้ว แล้วลมก็มาแล้ว เห็นไหมทุกคนตามมากินข้างหน้า น้ำประมาณ หัวเข่าไม่ถึงหัวเข่าเลยเออ วันนี้มันกินตื้นๆเลย ดีเหมือนกันครับ แต่วันนี้ก็ ยังไม่ได้หมึกไซส์เลยนะ หมึกมันก็ ไซส์บุ๋มบิ่มอะ ได้ตัวที่มีขนาดมาก็ตัวนึง แต่ก็ ไม่ได้ใหญ่อะไรมากมายครับแต่ก็เอาไปใส่มาม่าเอาไปลวกจิ้มกินได้ครับอร่อยเฮ้ยโอ้โห แม่งดึง หมึกอะไรวะเนี่ย ดึงสายดึงโยไปขนาดนั้นไม่ติดเหรอวะน่ะ โอ้ดูดิ นี่ หนวดอีกแล้ว อะไรดึงอะไรแรงขนาดนั้น มันเหมือนมันมาจับ จับปุ๊บแล้วมันก็ไปเลยอะ แต่ละวันครับ หมึกกินไม่เคยเหมือนกันเลยครับ บางวันจับอม กดลงพื้นก็มีครับ นี่ไงโอ้โหหลุด ขี้แตกไปเลยนู่น ขี้แตกไปแล้วครับทุกคน ขี้แตกไปแล้ว โอ้ยกล้องเห็นไหมเนี่ย นี่ หนวดอีกแล้ว โอ้ย พลาดโอกาสได้ตัวเลย บางทีมันก็ไม่ใช่ว่าเราเซตเบรกแข็งเกินไปครับบางทีมันเป็นที่หมึกเลยครับ ที่หนวดขาดนะครับไม่ใช่ว่าเราแบบเซตเบรกจนแข็งเกินไปครับ เท่าที่ผมสังเกตนะผมว่าไม่ใช่อ่ะ บางทีผมว่ามันเป็นที่หมึกมากกว่า เบรกผมเนี่ยผมก็เซตตึงๆหน่อย ไม่ได้หวานเจี๊ยบ แล้วก็ไม่ได้แข็งจัดครับ เนี่ยอาศัยเราดึงได้อย่างเงี้ยเนี่ย พลาดโอกาสได้ตัวเลย ไอไซส์บุ๋มบิ่มเพิ่มอีกหนึ่งตัวครับ บุ๋มบิ่มบุ๋มบิ่ม เก็บ เก็บใส่มาม่าให้หมดครับ คลิปวันนี้นี่จะเป็นยังไงมั่งก็ยังไม่รู้เลยครับ มัน เขาเรียกอะไรอะหมึกไม่ได้ว่า จับดีแบบ ทุกครั้งที่ผมออกมาถ่ายครับ ก็บางทีก็จะ สามไม้ สี่ไม้ สองไม้บ้างครับ กว่าจะโดนตัวเนี่ยครับ ตอนนี้ผมมาตกก็ ประมาณยี่สิบนาทีได้แล้วมั้งครับ อุ้ยเหมือนมีไซส์อุ้ย ไซส์ว่ะ มาไงวะ โอ้ โห ตัวเบลอ แม่งกัดผ้าขาดเลย แต่เริ่มถอดใจแล้วนะผมอะผมว่าจะเริ่มกลับแล้ว โอเคเดี๋ยวลองตีใหม่ก่อนครับเผื่อมีคู่ ลมก็พัดแรงใหญ่เลย คงอีกสักพักแล้วมั้งทุกคนผมก็คงจะต้อง ต้องกลับนะเพราะว่าลมมัน เริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆครับแล้วน้ำมันก็ ลง ลงเรื่อยๆครับตอนนี้น้ำมันก็ลงจะแบบ คงอีกไม่กี่ชั่วโมงครับน่าจะ น่าจะสุดมั้งครับ ผมก็ไม่ได้ดูตาราง น้ำมานะแต่ตอนนี้น้ำลงเยอะมาก เอ้ยมาไงวะตะกี้นี้ มีอีกสักตัวไหมทุกคนเนาะ เนี่ยมันก็เงียบไปเลยเห็นไหมทุกคน ถ้าเจออีกสักตัวนี้ พอเลยครับวันนี้ กลับบ้านดีกว่า แค่นี้ก็ได้หลายตัวแล้ว ถ้าไม่เจอก็ไม่เป็นไรครับ นี่โอ้โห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  โอ้โห น้ำดำมาเป็นทางอ่ะ ไม่ต้องสู้แล้วมานี่เลย ไม่ปล่อยโอกาสให้มันตั้งหลักครับ อื้อหืออมเต็มเต็ม อมเต็มเต็มเงี้ยงอ่ะ เต็มตัว นี่ วู้คู่มั้ยวะ ยังแจม แจมจัด ไม่เล็กนะเนี่ย โอเค เผื่อมันจะมาอีกไหมฮะ มันจะมาอีกไหม ลองตีซ้ำเนาะ อุ้ยอุ้ย มันกินโคตรไกลอ่ะ น้ำยังดำอยู่เลยตรงนู้น น่าจะเป็นคู่มาแล้วมั้ง เดี๋ยวไม้นี้ผมก็ตกเป็นไม้สุดท้ายแล้วทุกคน เดี๋ยวกลับดีกว่า อย่างน้อยๆผมก็ได้คู่มาแล้ว ท้องทะเลก็ยังมอบคู่ให้กับผมครับนานว่าไปนะ ยังไงก็ฝากพี่ๆนะติดตามรับชมช่องตกหมึกหาเพื่อนโม้ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด ถูกใจนะ โอเค ไปแล้วทุกคน พักผ่อนดีกว่าครับ น้ำมันก็ลงเยอะแล้วด้วย ป้าเดี๋ยวผมพาไปดูผลงาน นี่ ผลงานประมาณนี้เลยโหดูดิเห็นไหมสองตัวบิ๊กบิ๊ก โอเคครับคลิปนี้ก็ จบแบบนี้เลยเนาะ ไปละไปละบ๊ายบายแล้วพบกันใหม่ในคลิปคลิปหน้าครับ คลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ